กับคนในทวิตอะ
ปั๊มปั๊มเหรอไปกับแฟนกับปั๊มปั๊มอีกแล้วเหรอ
ไม่กูจะไปฟาร์มที่คิว
ในรถเราอะ
นี่กูมีรถมา
ไม่มี
ไปกันหมดไหมเนี่ย
เดี๋ยวให้พี่จุกมารับอีกล็อตนึงเอาปะ
ทำไมพารถอะใครขโมยรถกูไปไม่รู้
ดูนะ
มึงก็มีรถคันนี้กันไม่ใช่เหรอ
ไป จี ที อาร์
เออเอาไป
เออ
ขโมยรถใครวะ
ใครไม่รู้ ไอ้พัดมันทรงชอบจัดเลยนะ
เอางี้
จี ที อาร์
เริ่มจากอะไรดีวะฟาร์มเนี่ย เริ่มจากอะไร
ฟาร์มไปก่อนอะขอแค่ได้ฟาร์ม
เงินเขียวเนาะเรียกว่ายันเงินเขียวเลยว่าปะ
อาร์ขับ จี ที อาร์
เฮ้ยมึงเอาไปเลยไปมึงเอาไปใช้เลยคันเนี้ย
เติมน้ำมันก่อน
มึงไปเอายาพี่จิ๋วมาขายดิ
ชนตุ๋ยหน่อยจะเติมน้ำมันชนตุ๋ยหน่อย
รถใครวะ
ชนตุ๋ยหน่อย
รถใครวะ
เอามาพาวไอ้สัส
เรียกบุหรี่หมดปะตัดเอง
โอ้
มันรันรถเป็น
พังแล้ว ชนชน เบาๆ
แต่ภาคบ่ายมึงต้องรันให้นะไอ้พัดไอ้แฟง
โอเคพี่แต่ยังไม่รู้เลยจะไปทำอะไรเนี่ยพี่
จุกเลือน้อยจุกเลือน้อย
ทำอะไร
ได้เอาเยอะมาตาย
ได้ไหมเนี่ย
ได้
มึงซื้อถังน้ำมันไว้คนละถังดิ
เอ้ยไปรีบรีบไป stadium ได้ไหมเล่ารถไป
ไปชุมดิไปอุ้มมันดิ
เอาตายเลย
อุ้มขึ้นรถไม่ได้อุ้มขึ้นรถไม่ได้
วัดเราไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันหา
มึงชุบดิ
โอ้โหมันคงเจอหรอกตรงนี้เนี่ย
ชุบดิชุบดิ
เอดี
ยกยกยก
ใครชุบได้เอดีกูหมด แต่กูเป็นตัวชุบโชว์เลยนะกูเป็นตัวชุบโชว์เลยนะ
เฮ้ยเพื่ออะไรนี่
ล่วง ล่วง ล่วง
เฮ้ยปิดปิดตัวชุบปิดตัวชุบ
เฮ้ยเดี๋ยวกูตาย
เออดูมันชอบมันชอบ จี ที อาร์ จัดเลยครับ
แม่งแรงจัดเลยคันเนี้ย
ดูดิมันได้ จี ที อาร์ พูดไม่หยุดเลยอะ
ล้นลุงเปล่าวะไอ้เหี้ยแต่งแบบเนี้ย
เออสิ
ไอ้ ไอ้บ้า
ใช้ก่อนเขาไม่ว่าหรอกใช้ก่อน
ไปไหนเนี่ยสเตเดียมเหรอ
ห้ามปนอยู่ห้ามปนอยู่
ไปไหนเนี่ย
เฮ้ยแก๊งไหนวะ
โอ้โหไอ้อัน
ไอ้ก๊อตเนี่ยสูสีสุดแล้ว
นรอนอ่ะนรอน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 ใหญ่
ไอ้เหี้ยทีมอนาคตไกลมา
เลย
ทีมอนาคตไกลมาตัด
พารถดิพี่
แต่นะ
มาหน่อย
เฮ้ยมึงลงมึงลงมาเลยสัตว์เขาจะมีนี่นะมึงลงมาเลยพวกมึงต้องเข้าร่วมด้วยบังคับเข้าร่วม
ไอ้เหี้ยพัดไม่ปิว
เขาจะมีนัดฮูลิแกนกัน
เลย
โอ้ยไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่เปิดพัดลมพัดตอนนี้ก็ก็ปิวแล้วพวกนี้
เขาเขาเขาจะมีนัดฮูลิแกนมึงฟังนะนัดฮูลิแกนคือแบ่งยี่สิบยี่สิบสามคนลุมต่อยหมดเลยชีวิตจริง oc
ไม่แล้วพี่ก้าวมาเปล่า
ชนะได้เงิน
พี่ก้าวมาไหม
เออ กูพูดอะไรนะ
พี่จะกล้ามาเปล่าพี่กล้ามาเปล่า
พี่จะกล้ามาไหมพูดได้ยังไง
พอต่อยพอต่อยไม่พอต่อยพอต่อยพอต่อยจริงๆพี่ก็ไม่ตื่นอีกเดี๋ยวพี่ก็ไม่ตื่นอีกพี่พอต่อยจริงๆอ่ะ
ไม่แล้วมึงดูแล้วมึงดูดิฝั่งฝั่งโน้นนะมึงดูดิจกมึงดูดิมึงว่าไหวป่ะ
ไม่สนไม่ไม่สนน้ำหนักไม่สนน้ำหนัก
มึงมีสุพัฒน์มีสุพัฒน์
ไอ้บัสเอาไอ้บัสไก่ไอ้บัสไอ้บัสไอ้บัสไก่ก๊อตผมว่าไอ้บัสเอาลงเอาไหมเพราะว่าไอ้ก๊อตคงไม่ทัน
สองทีก่อนได้ปะล่ะ
มาเจอมาเจอเชิงลิงจ้าหอยพัดอะเอาไหม
แล้วโอซีชิงรางวัล
พัดลมไปพัดกระเตได้จริงๆอีทำมาขู่ที
แสนหนึ่ง
ไอ้พัดกูว่ามึงต้องเร่งเร่งทำรอบซิกแพคแล้วล่ะ
ไงมึงต้องเร่งแดกโปรแล้วนะแดกเวย์โปรตีนแล้วนะ
พัดคำสบประมาทมึงเยอะจัดเลยนะพัดเขายังไม่เคยเจออตีนะ
เจอเจอข้างหน้าก็ต้องมีซิกแพค
เอางี้
โหนกที่คอ
งั้นใหญ่กว่าไอ้พัดขอเป็นไอออนได้ไหมแต่อย่าทำแรงขอแค่อย่าทำแรงแต่อย่าทำอ้อนแรง
อยากอยากจะไปฟิตเนสสภาพไอ้ควายเล่นอะ
ให้มันไปนอนก่อนอ่ะให้มันไปนอนก่อนไอ้ออนอ่ะ
อยากจะอ้วน
อ้าว
ไอ้เหี้ยถามอยู่นั่นแหละ
เออเออเออ
ได้
ยังไม่เคยเห็นสีหน้ามาตอนมันตื่นจริงๆเลยนะไอ้ออนอ่ะเวลามันตื่นจริงๆกูอยากรู้หน้าตาเป็นยังไงที่มาเจอทีไรง่วงทุกที
เห็นอยู่ตาตาเหมือนตาเหมือนเดิมอะตาเล็กๆมองไม่ออกอะ
ก็จะเป็นสาวไงหนุ่มตาตี
ถ้าบอกฝั่งไอ้จุกมีแต่บุ๊กอะบุ๊กที่อยู่ในวันพีซ
ได้พี่ดูถูกมันนะไอออนกำลังเล่นกล้ามไอพัดกำลังสร้างกล้ามนะเตือนไว้ก่อนนะ
ไอ้พัดกี่ปีวะกว่าจะสร้างได้
โอ้โหสุวัส
โอ้โหโอ้โห
ดูเพราะตอนนี้ฟิต
สภาพ
เดี๋ยวรอดูเย้เดี๋ยวรอดู
ระวังไว้นะช่วงนี้มันช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้มันยัดข้าวขาวหมูบ่อยนะไอพัดอ่ะ
เฮ้ยผ่านในไทยก่อนดีกว่าไทยอ่ะตัวกวนตีนเลยไทยอ่ะ
นี่มึงโดนนะฮูลิแกนนะนัดแล้วนะ ถึงรางวัลแสนหนึ่งรักษาโรงพยาบาลต่างหากแยกเอาเอง
ฮูลิแกนคืออะไรพี่ฮูลิแกนคืออะไร
ก็คือแบบยกพวกต่อยกันไงโดยใส่นวม
เหมือนเหมือน
มึงไปเปิดดูดิมึงไปเปิดใน YouTube
เหมือน พับจีเหรอ
ใช่มึงต้องไปเปิดใน YouTube ก่อน
ได้ได้
ฮูลิแกนอ่ะไปเปิดดูโคตรมัน
ใส่นวมอ่ะนะ
เฮ้ย
ไม่ใส่บ้างมันมันไม่
โอ้ยเอาเอาตายเลยนี่วะเอาตายเลยเหรอ
รอเฮียอะไรอ่ะ
เอาแตกเลยเหรอ
ต่อยกันแบบนี้เลย
โอ้ยทั้งแตกทั้งช้ำได้แสนเดียวอะนะแล้วแบ่งกันยี่สิบคนอะนะคนละหมื่นคนละพันอะนะ
ค่าประกันต่างหากก็บอกไปดิมึงก็ทำประกันเอง
ไอ้ที่มันถอดเสื้อแล้ววิ่งใส่กันเลยใช่ไหมนะพี่ใช่ไหม
เออ
ไอออนมึงไหวไหมเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
ไหวหมดไหวหมด
แก๊งมึงคนครบยังเนี่ย
ต่อต่อด้วย
ลุงดูลุงดูผมดิผมเปิดแฟชั่นอ่ะผมไม่ได้เบียวแมวแมวดำนะแต่มันอยู่กับผมเองหมดเลยดูดิทุกตัวเลย
แล้วกันไหนน้อง
อ่ะคุยใครวะเนี่ย
ไป
ไปไปไปฟาร์มดีกว่าเรา
ไปมาฟาร์มด้วย
เฮ้ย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 แฟชั่นเต็มบกอย่างนี้บอกฟาร์มยังไงเนี่ย
ไปไหมนี่
แล้วรถมึงอะพี่จุก
กูไม่มีรถใครขโมยแท็กซี่กูมากูยังไม่รู้เลยเนี่ยแท็กซี่กูหายเนี่ย
เนี่ย
ไม่มีรถ
เฮ้ย
ได้มาก็ได้แต่ว่า
ไปไหน
เฮ้ยเลยโอ้ยเชี่ยรถแรงด้วย
เฟรมเฟรมเรทได้ไหม
สองอ่ะสองอ่ะเอ้ยไปอวดมึง
กลับไปอวดกลับไปอวดกลับไปอวดรถก่อน
อวดก็แย่แล้วเดี๋ยวโดน
ป้าน่ะ
เอ้ยพัดรถรถเองเท่จัดเลยน้องชายฟาร์มไวจัดเลย
ไม่ได้ใช้เลย
เอ้ยสุวัสด์แป๊บเดียวได้
จริงนะเนี่ย
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่
มันคันเท่าไหร่นี่พี่ตีอาร์สามสองไอ้พัดซื้อมาอะไรนะ
สี่แสน
สี่แสนครับ
เฮ้ย
สี่แสนห้าด้วย
สี่แสนแปด
แต่งเต็มยังเนี่ยแต่งเต็มยังเนี่ย
แต่งเต็มยัง
แต่งเต็มโนจูนครับ
เฮ้ยไอ้เชี่ยมึงเอาไปจากไหนวะแต่เหมือนว่า
ก็ฟาร์มมาดิพี่
มึงก็บอกดิว่าใต้คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์จะมีพัดจะมีแฟงตลอด
ใต้คอมเมนต์
<laughs>
ไปขายยาดิ
ไอ้กูมีกัญชาสองหลอดนะไปขายปะ
ขอยาไปหน่อยได้ไหมพี่
เขาขายกันหมดแล้วพวกกูอ่ะไม่เหลือแล้ว
พี่พี่ไอ้บ๊อบมันกำลังมาแล้วพี่
ไอเวทเล่นอะไรเวท
ไปดิ
เวท
ผมเลขห้าสาม
ถ้าวันวันหนึ่งถ้ากูได้กระทืบนะไอ้เหี้ยจู่กระทืบไปจมดินแน่
โอ้ยตื่นก่อนเนื้อแต่กระทืบไปสักคนอ่ะพอพอเอาเข้าจริงก็ไม่ตื่น
โอ้โหดูหมิ่นพี่ตีจัดนะอย่างเงี้ย
เล่นกงเดี๋ยวถ้าเล่นกงเล่นก้าวเดี๋ยวกูเตะลูกหนูวิ่งเลย เออเตะลูกหนูวิ่งเลยพวกเล่นก้าวเนี่ยจะบีบลูกหนูอะไอ้จะบีบ
พ่อประจัน
ไอออนไอออนออน
เขาไหม
ออนไอคนที่เล่นก้าวเดี๋ยวกูจะบีบลูกหนูให้วิ่งเลยพวกเนี้ย
มึงก็บอกดิว่าพวกเราไปเข้าเข้าฟิตเนสกันมาหมดแล้ว
เออระวังไว้เตือนไว้นะ
เล่นมาเหมือนกัน
โอ้มึงไปสมัคร
เตือนไว้นะ
ถามหน่อยว่ามึงสมัครว่ะ
ไม่สมัคร
ไอ้เหี้ย
ก็ผมกระดกผมกระดกผมกระดกช้างโดยที่ผมไม่ต้องออกแรงอ่ะเอางั้นดีกว่าเอางี้ดีกว่าผมไม่ขู่พี่นะ ผมกระดกช้างโดยที่ไม่ต้องขู่พี่อ่ะ
ขี่ไหม
อะไรนะ
กุญแจตู้เซฟมันกิฟได้เหรอ
กุญแจตู้เซฟ คีบได้คิดว่าไม่น่าปกตินะ
ลุง
นี่บอกลุงลุงครับ ลุง
ว่านะ
เป็นว่า แต่
อ้าว
ไอ้ตีนตีนสั่งบอกลุงด้วยนะกุญแจตู้เซฟกิฟได้
โอเค
อ่าแล้วเขาก็ปรับมึงไปพูดทำพี่อะไรเนี่ย
เพื่อประโยชน์ประเทศ
แล้วเดี๋ยวเขาก็ปรับไอ้เวน ขายกัญชาก็มีสองอัน
ไหนไปพาวปะเนี่ย
น้องพาวขับไปนี่แหละเอาเอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวได้มีเดี๋ยวได้มี
เดี๋ยวเขาจะจอดพาวกันมันไม่ใช่รถเราเอ้ยนั่นไงรถพี่มันมีคนขับมาพาว
นี่รถกูนี่ไง
เว้ย
รถกูสัตว์
เฮียใช่
เหี้ยใครเขาขับพาวไอ้อยู่เวน
เอาไงจะแยกย้ายยังเนี่ย แยกย้ายไป
ได้
กูมีกัญชาสองอันนะให้กูลองขาย
ตีหนึ่งแล้วเหรอ
เอาปะ
รถมันเอาอาสามสองขับหนีปะล่ะเอาอาสามสองขับหนีปะล่ะ
ไม่มันไม่คุ้มปะสองอันไม่น่าจะคุ้มปะ
ไม่คุ้มมันมันต้องถือทีละฮะไอ้ทีสี่สี่
รถแท็กซี่เหรอ
ถือทีละสี่อันเดียวขายไม่ได้ด้วยแม่งบักอะไรไม่รู้
เขาจ้องจะเล่นคุณอยู่อ่ะบอสจุก
ใครปะ
ตอรอนี่เอารถคันนี้ไปก็ซวยดิ
ซวยอะซวยซ้ำซวยซ้อนอะกูบอกเลย
รถตอรอแม่งแรงยิ่งกว่าอะไร
เดี๋ยวค่อยเริ่มทำพรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้ตั้งใจทำงานวันนี้ไว้ก่อนแล้วกัน
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเข้ามาฟัง
วันนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะน้องเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันเจอกันพรุ่งนี้ แต่คนมีอาสามสองเยอะแล้วนะดูดิ
ผมสะดุ้งอ่ะเห็นเขามีกันตั้งแต่วันแรกๆ
ทำงานไวเหรอ
พี่จะขับอาสามสองกันทั้งเมืองแล้วเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยยังไม่ได้ฟาร์มเลยเนี่ยน้อง พี่จุกมึงไปทิศทางไหนเนี่ยมึงพูดดิ
เดี๋ยวฟาร์มพรุ่งนี้วันนี้ขอไว้ก่อน
วันนี้
วันนี้ขอไว้ก่อน
วันนี้จะทำอะไร
ฟาร์ม
แล้ววันนี้จะทำอะไรต่อ
วันนี้ก็จะไปพักครับ
จะไปจะลงแล้วเหรอ
ใช่ครับจะไปพักก่อน
จะไปกินเบียร์ละครับ
ไม่หมายถึงว่าจะพักแล้วค่อยพรุ่งนี้ไปฟาร์มเต็มที่
เอ้ยฟาร์มด้วยเหรอ
เออฟาร์มดิ
เอ้ยเรื่องเรื่องคนนี้ยังไงเนี่ยมีคนทักมาปะ
ให้ไว้กับไอ้แฟนจากการเลยคนอ่ะกูไม่มีอ่ะกูเกลียดรับที่เกลียด
เอาไงหรือว่าเราจะไม่นั่ง